ตอนนี้น้องไก่ออกไปกันหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บไข่หูยต้องมุดมาเลยนะคะเนี่ย มุดมาเก็บเลยเห็นไหมคะเยอะมากเลย หู ดูสิ
สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวออยพาเพื่อนๆไปเก็บไข่กันนะคะ นี่ค่ะตะกร้าเก็บไข่ ไข่ได้เยอะเลยนะคะ ทุกคนไม่ได้เก็บไข่สองวันนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาเก็บไข่พอดีว่าติดธุระนะคะสองวันก็เลยให้พี่เขาให้อาหารนะคะ แต่ว่าไม่เคยได้เก็บไข่เลยนะคะ ตอนนี้ไข่ล้นเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวออยจะพาไปเก็บนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเก็บไข่กันค่ะ ลูกจี๊บก็ปล่อยให้เดินเล่นแล้วนะคะ นี่มาดูลูกจี๊บอุ้ยพากันกระโดดใหญ่เลย นี่นะคะ ลูกจี๊บออย นี่ค่ะ พากันเดินเล่น ไม่กลัวนะคะ ไม่กลัว ดูสิคะ อยากเล่นอ่ะอยากเข้าตะกร้าเหรอลูกมา มา เออ เห็นไหมคะ กระโดด กระโดด เห็นไหมคะ อยากเล่น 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 เป็นไง สบายไหม สบายไหม อยู่ในตะกร้า สบายไหม ว่าไงลูก อยากขึ้นตะกร้านะคะ อ่ะกระโดด โอ้ ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปเก็บไข่กันต่อค่ะ ตอนนี้ออยปล่อยให้น้องไก่ออกมาเดินเล่นข้างนอกนะคะ เดี๋ยวก็จะมาเก็บไข่เขา เดินเล่นกันสนุกสนาน เดี๋ยวพามาดูนะคะ จะได้ยินเสียงไก่ร้องนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ พากันออกมาเดินเล่นข้างนอกนะคะ มาตากแดดค่ะ มาหากินหญ้าอ่อนๆนะคะ พอดีจะมีหญ้านะคะ ที่เขาลอดเข้ามาในในบริเวณตรงนี้นะคะ เขาก็จะพากันจิกกินนะคะ หญ้าอ่อนๆแบบนี้นะคะ เขาจะชอบมากๆเลยค่ะ ดูนะคะ นี่เคลียร์กันใหญ่เลย เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะนอนตากแดดกันนะคะ นี่ค่ะกำลังไข่ก็มีนะคะ อู้เยอะเลย ออกไข่เยอะเลย ไม่มีใครเก็บเลยเนาะ ไม่มีใครเก็บเลยเนาะ โอ้จะไข่ก่อนใช่ไหม ไข่ก่อนใช่ไหมเอาไม่กวน ไข่ก่อนนะ ตอนนี้น้องไก่ออกไปกันหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บไข่หูยต้องมุดมาเลยนะคะเนี่ย มุดมาเก็บเลยเห็นไหมคะเยอะมากเลย หู ดูสิ ต้องมุดมานะคะ ทุกคน กี่ใบเนี่ย ได้หลายใบเลย ยังขายไม่หมดนะคะ วันนี้ยังขายไม่หมด ดูนะคะ มุดมา โอ้โห นี่ค่ะ โอ้ย ออกไปก่อน เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวไปเก็บอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ตอนนี้มาเก็บอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ ฝั่งนี้มีแปดตัวค่ะ เป็นไก่รุ่นแรกนะคะ นี่น้องไก่ น้องไก่อยากออกกล้องนะคะ ทุกคน ไม่กลัวเลยนะคะ เชื่องมากๆเลย เชื่องมากๆเลยมาทางนี้ลงมา ทางนี้ นี่เห็นไหมไข่ นี่ไข่อีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมเยอะเลย เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะเก็บนะ ขอเก็บฝั่งนี้ก่อน นะคะ โอ้ได้หลายใบเลย เดี๋ยวให้ดูนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเอาไว้ให้ดู เดี๋ยวเก็บฝั่งนี้ก่อนค่ะ นี่นะคะ มีสิบสามใบนะคะ ทุกคน ยังขายไม่หมดนะคะ ได้สิบสองวันนะคะ ได้สิบสามใบ ตอนนี้ก็เก็บไข่มาหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ รอบเช้านะคะ ไข่สองวันนะคะ ที่ไม่ได้เก็บได้เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะเอาไข่กลับบ้านแล้วนะคะ บ๊ายบาย